อ๋อ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงจะกลับไปแล้ว ตอนนี้เวลา 10 โมง
そう世界音になる言葉が笑うさ世界
เอานะ
動かせ
นี่ไง
動いてみせようそう
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินลงยอดดอยค่ะ ตอนนี้ก็ทางเรียบๆค่ะ
ใช่
สบายหน่อย
ยอดดอยที่เรายอดภูสอยดาวที่เราเดินขึ้นมา
เออ ภูสอยดาวค่ะ
เมื่อวานแทบกระอักเลือด วันนี้เดินลงแทบจะเบรกแตก
ค่ะ
ชิลมากวันนี้ชิลมากเลยครับ
รู้สึกว่าต้องคอยจิกปลายเท้าตลอดเวลา
<laughs> มีการพายเท้าเล็กน้อย
เพื่อว่าให้มันถลายลง
จริงๆเราควรวิ่งไปนะคะเนี่ยเมื่อกี้ทางเรียบอะค่ะ
เราน่าจะวิ่งนะเมื่อกี้นะมาเดินชะลอกันนะ
เดินชะลอแล้วมันก็ดี
เมื่อวานเดินมากี่กิโล
อ๋อ จิ๊บจิ๊บค่ะ 6.5 กิโลที่โหดมากค่ะ
กี่ชั่วโมง
ใช้เวลา 6 ชั่วโมงค่ะ
6 ชั่วโมง
นี่คือป่า
อะไรครับโฟ
ให้ดูว่ามันเป็นป่าโคตร
ตอนนี้เราเหลืออีก ประมาณ 1.5 กิโลเมตรเราจะถึงทางออกแล้ว
ตอนนี้เราเดินมา 3 ชั่วโมงครึ่งแล้ว
เร็วกว่าเมื่อวานเท่าหนึ่ง เราเดิน เมื่อวานเราเดิน6 ชั่วโมงวันนี้เราเดินมัน3 ชั่วโมงกว่า
これも聞いてません。
เป็นไงบ้าง
กูสักทีสิ
นี่กลับบ้านแล้วก็จะนอน
แม่งลอยมา
<laughs> เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว
เออ
ไป
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้น
รถเมล์
รถเมล์ที่น้ำป่าไปต่อรถไฟเพื่อกลับถึงไม่อยาก
นี่
เพิ่งสระผม นี่มันกี่โมง ควันเยอะอะไม่เอาผมเหม็น
มันรู้สึกเหมือนตายได้เกิดใหม่แบบได้อาบน้ำสระผมเขียนคิ้วล้างหน้า
เขียนคิ้วซูมเข้าที่คิ้ว
ใช่
คิ้วเบลอร์เลยอะ
อยากจะบอกว่าคือไม่ทาแป้งไม่อะไรก็ได้แต่ขอเขียนคิ้ว
แบตจะหมดละ
ไม่เขียนคิ้วเหมือนไม่มีตัวตน
สบายมากค่ะ
นี่จะเซ็ตผมตรงไหนนะตอนลงไป
ต้องนั่งทางนี้นะคะ เนื่องจาก
อยากหวีผมมากเลยอ่ะใครมีหวีบ้างอ่ะ
ลมมันมาทางนี้ค่ะ ผมเราต้องเซตแบบนี้นะคะ ไปตลอดทางค่ะ
หวีผมเนี่ย ไม่หวี
ก็เดี๋ยวไปน้ำปาดไปต่อรถที่น้ำปาดแล้วก็ไปต่อรถไฟเห็นว่าจะต่อรถไฟจะกลับกันละไหนบอกจะอยู่กันอีกคืนนึง
เออ
声にしていせ
สิ่งเดียวที่พิเศษที่สุด
โชว์ค่ะ ใช่
เรามาถูกหน้าสับปะรดฤดูฝนจะหวานมากที่อุตรดิตถ์อร่อยที่สุดในประเทศไทยไม่ได้โม้
นี่ค่ะสับปะรดพอปอกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ หวานมากหวานมาก
อร่อยมาก มันหวานแบบไม่ได้
หวานครับ
มันหวานมันไม่ได้ใส่น้ำตาลเหมือนที่ศรีราชา
เออมันหวานอะ
มันหวานแบบมันหวานอ่ะเอออร่อยมาก
หวานผลไม้อะ ชอบสุดท้าย
ใครปอกให้กินครับเนี่ยเห็นอยู่ข้างรถ
นู่นไปดู
สับปะรดป้าให้เราไปกิน
โด นบาดไปแล้วหนึ่งแผล
อร่อยมาก แบบว่าสุดยอดเลย
ดูนั่งสิสดชื่นแล้วได้อาบน้ำ ปอเต้
อะไรครับ
ไปไหน
ตอนนี้กำลังนั่งรถเมล์เดี๋ยวไปในเมืองอุตรดิตถ์ครับ เดี๋ยวก็จะกลับกันละ
ถ่ายรูปด้วยเปล่าถ่ายรูปด้วย
動き出せ一斉のせ大きな声出してさおいで手をつなげ一斉のせ素敵な魔法の言葉 OK。
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เช้าแล้ว ตอนนี้เรามาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ เมื่อกี้เพิ่งผ่าน บางเขนมาค่ะ นี้เราก็รออีกป้ายหนึ่งเราก็จะไปลงแล้วเราก็ขึ้นแท็กซี่ไปหมอชิตนะคะ แล้วก็กลับบ้านกันค่ะ
そう世界音になる言葉が笑うさ。世界動かせ動いてみせよう。そう世界音になる言葉が笑うさ。世界。